นี่นะครับ วันนี้ก็มางานพระเครื่องนะครับ งานประกวดพระเครื่องสามพรานนะครับ งานสามพรานมาดูกันนะครับ คนเยอะมากนะครับ วันนี้ก็คนกำลังทยอยเข้ามาในสนามพระนะครับเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเดินวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ไปเดินลุยกันดีกว่า อ่ามาเจอตู้น้อง อ่ะพี่กี้สวัสดีครับลุงเพชรว่าไง
เอาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
นี่ฮะ โอ้มากับจานเก่งนะครับวันนี้
มาซีมามาซีมาซี
เอาอะไรอ่ะมีอะไรแบ่งไหนปูปูมาดูดิเห็นเห็นใน
ปูภูวัดอินเจ็ดชั้นแขนกลม
ใช่เหรอ
ไม่หักซ่อมครับ ไม่เติมแต่ง
โอ้พี่ผมฝาก ฝากเลยนะครับ
มามามา
จะซื้อเดี๋ยวเปิดบินดูดิว่ายังไง
อ่า
โต๊ะแรกด้วยโต๊ะแรกด้วยเดินมาเจอโต๊ะแรก นี่แขนกลมเหรอ
ใช่พี่
เท่าไหร่ไม่หักไม่ซ่อม
อ่าเอาแสนสองแล้วพี่
โอ้โห
บาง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 ตลับก็ดีพี่
ก็นะแสนแล้วนะแสนแสนสองหมื่น
แสนสองแสนสองใช่ครับสองเดือน
สวยอยู่ไม่สวย
ไม่หักซ่อมนะ พาเดิมเดิมดี
เอาแบบว่า แบ่งๆแล้วกัน
อ่า
เอาเน็ตดิเน็ตเน็ตเน็ตได้เท่าไหร่
เปิดเท่าไหร่ครับพี่ นะครับ
สำหรับพี่นะเอาไปสิบเอ็ดไป
ครับ
ห้าหมื่นได้ปะ
เอ็ดไป
ประหยัดไป
มาหน่อยพี่โอ้โหห้าหมื่นเปิดแสนสองต่อห้าหมื่นโอ้ย
เอาเปิดบินแรกห้าหมื่นเพิ่งเดินมาแรก
ไม่ไหว
ช่วงนี้หิวช่วงนี้หิวเที่ยวเพลินเที่ยวเพลินช่วงนี้หิวไม่ไหวได้ปะ
ผมก็หิวเหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้
เจ็ดหมื่นแล้วกันนะ
ไม่รอดพี่ เอางี้พี่น้องนะ
ลดได้เท่าไหร่ครับพี่
ได้กับไม่ได้พอ
ราคานี้แล้ว
แสนถ้วน
เป็นกิโลแล้วจังหวะ
ตลับสี่หมื่นตกค่าหกหมื่น
ขอบคุณครับครับ
แปดสิบ
ขายไป
แปดหมื่น
ขายไป
เฮ้ยโอ้โหขายจริงเหรอ
ไหนฟิล์ม
มา
ฟิล์ม
แบ็คไลท์ มามาแบ็คไลท์
มาดูก่อนเอามา
ไม่หักซ่อม
เออ
อ่าแบ็คไลท์แบ็คไลท์
ชอบชอบ
ไม่มีเติมแต่งหักซ่อมไม่มี
นะครับเราต้องมีไฟนี่ด้วยมีไฟมีไฟส่องดูว่ามีหักมีซ่อมหรือเปล่าอันนี้แปดหมื่นเนาะจบ
ครับผมตกค่าสี่หมื่นเย็บเท่
ตลับเท่าไหร่นะ
ตลาดน่าจะสี่สิบกว่าห้าสิบ น่าจะสักดาหรือคนละพายแหละ
ตลับ ตลับทองเท่าไหร่
ไม่รู้พี่ตนา ทองเปอร์เซ็นต์สูง
อ๋อเห็นตำหนิแล้วนี่งานเข้าแล้วลูกมึงไม่ได้แล้วเล่นกูแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> มานี่นี่นี่
ไม่มีครับ
มันจะมีหักมีซ่อมได้กับปลามันหักแป๊บนึง
ไม่หักไม่หักไม่หักดูดีดูดีดูดี
อืมร้ายจริง
มันต้องมีรอยหักสิ
โอ้โหนี่
ไม่มีหักแค่บิดมุม
มีเจอตำหนิแล้ว ตำหนิบินนิดนึงครับบินบิน
มันข้าง
พีเอสมันบินมุมมึงนี่ไม่ไม่แจ้งเลยนะ
มันไม่ได้หักก็บอกไม่ได้หัก
มึงไม่แจ้งเลยนะ
เอาแล้วก็ต้องให้ลูกค้าดูเอาแต่ไม่ได้หักแน่นอน
บินมุมนี้ต้องลดลงอีกแล้ว
แปดหมื่นนี่แหละ
เอาดีๆไม่ได้
แปดหมื่น
มันบินนี่เพิ่งเห็นนี่นี่มันบินเนี่ย
แปดหมื่นพี่แปดหมื่น
เร็ว
มีตัวเลขว่าได้เลยนะครับ
มันจบไม่ได้มันโดนแบบโอ้โหมันบินถ้าไม่ถ้าไม่บินราคานี้พี่ซื้อนี่มันบินเห็นไหมถ้ามันบินก็เหมือนกระท้อแล้ว
เออมันพระสมบูรณ์เลยพี่ไม่หักซ่อมราคานี่หาไม่ได้แล้ว
ห้าหมื่นแล้วกัน บิดจริงนะอันนี้เอาความเป็นจริงนะครับเอาความเป็นจริงนะครับ
ไม่ไหวพี่
ซื้อจริงโอ้ดูก่อนเอาไหวแล้วกันเนี่ยเอาให้ดูให้ดูให้ส่องก่อน
องอื่นองอื่น
ของอื่นอะไร
ไม่ไหว
มีอะไรอีกอ่ะ พวกไก่เนื้ออะไรเนี่ย
ไก่สี่เส้นไปเอาไก่เลยเหรอ
สี่เส้นเท่าไหร่
อะ
อยากเปิดบินแรกอ่ะเดินเพิ่งเดินเข้ามาเนี่ยเดินเข้ามาเมื่อกี้ก็เจอ
สิบสอง แถมบัตรเหลืองไป
ไก่อะไรไก่ฟ้าเหรอ
สี่เส้น
ลั่น ลั่นเป็นลานเลย
บางๆไปที่แกะดูได้
ดูทีมเนี่ยเอาขอแล้วกันเนี่ยแต่ว่ามัน มันโดนแบบนี่นะ กินมันวันนี้ไม่ได้ว่าสวดแต่จะซื้อนะวัดซื้อ
ได้จุไหลอ่ะ
เอาดีๆเอาที่แบบว่ามีมุมไหมอะไรมีเท่าไหร่อ่ะ
อินโดจีนไป ทองยี่สิบกรัม
เท่าไหร่อ่ะคุณจี
ความราคา อ่าเดี๋ยวนะ
เลทเท่าไหร่
เจ็ดสิบ
เลทเท่าไหร่
ทองยี่สิบกรัมความราคา
สี่หมื่น อาลงตอนเนี้ย
ทอง ยี่สิบกรัมพี่
ก็มีตัวเลขให้แต่ไม่ได้เสียกัน
อ่าแต่ถือว่ามีมีราคาให้โอเค
เดี๋ยวพี่จืออันนี้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวได้จบนี่ก็เสียจี้เดี๋ยวตู้ตู้เสียจี้เสียจี้มีอะไรอ้าวนี่
อ่านี่นี่นี่
ยาวเลย
นี่
เสียหมดเลยมาให้ดูวันนี้มาวันนี้มันลุยมันลุยโดยเฉพาะ
อ่า
สายบัวสายบัว ไม่หลับไม่นอนบูอย่างเดียว
อันนี้มันบล็อกสาม
บล็อกสามบล็อกสาม
สี่พันได้ไหมพี่
เอาสี่ห้าแล้วกัน
นี่ทองคำอะครับ
ไม่ครับอะไร
วนบิดนิดนึงพี่เมื่อกี้ได้เท่าไหร่อ่ะ
อาจารย์ว่ามาเลยตัวแรก
เก้าพันได้ไหม
อืมอย่าต่ำหมื่นดิ
ราคามันซื้อได้มันไม่ติดหลังมันไม่ติดเยอะ
อย่าต่ำหมื่นดิ
โหจริงพี่ผมไปได้ครับประมาณนี้แหละหมื่นนี่แหละ
องไอ